ความห่วงใยในโลกา เทียบกับฟ้านับดาวยังน้อย ความคิดถึงเท่าที่มี เทียบทองนาทีไม่เทียมตัวฉัน หากพายุโหมลมฝน ให้เธอรับรู้เอาไว้แล้วกัน จะมีเธอสู้เคียงข้างฉันนะเออแบบนี้ จะดุจวันนี้หรือดังวันนั้น มีเธอเคียงฉันไม่เคยจางหาย ผ่านคืนวันเวลาโหดร้าย หันมาคราใดพบเจอเสมอ ขอบคุณนะมีเธอให้ฉัน และมีตัวฉันเอาไว้ให้เธอ จะยังคงเฝ้าคอยเสมอสักวันจะไปหา
สะพานข้ามแม่น้ำแควนะ แวบ เชื่อไหมว่ามีคนเคยทำโทรศัพท์ตก ว่ามา ทำท่าหล่อๆ ดิ จะเชื่อไหมว่าเคยมีคนทำโทรศัพท์ตก หรือไม่ก็อะไรที่เป็นมูลค่า เดี๋ยวเก่งมาก เฮ้ย มาแล้ว รถไฟมา เข้ามาลูก มาแล้ว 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 โอ้ มาเร็วด้วย ลงเลยค่ะ ซูมให้เห็นก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ เรามาตอนรถไฟมาพอดี เขาก็ติดแต่ไล่เรา โห รถหน้าเก่ามากเลยอะ โอ้ ฮัลโหล บ๊ายบาย บ๊ายบาย อุ๊ย อ๋อ ไปถึงน้ำตก ไปถึงน้ำตกไง ฮัลโหล คุณรัก คุณรัก หมดแล้วค่ะ ไปค่ะ พักก่อนเนาะ เบา slow Welcome to Thailand.
ปล่อยปลาจ้า ปีใหม่จ้า ปีใหม่ปล่อยปลาก็ดี ปล่อยปลาก็ดีไปจ้า เออ ที่กลับมาลูก ปีใหม่ปล่อยปลาจ้า
ใครไง ยาย ปกติเคยมาแล้วออกเส้นโรบินสันเนี่ย เออ แปลก อยู่ๆ วนมาตรงนี้ละ ตอนนี้เรากำลังจะไปหามอเตอร์เวย์ขึ้นนะคะ มอเตอร์เวย์ที่ไปลงบางใหญ่ได้ แล้วก็นครปฐมได้ โรบินสันเมืองกาญจน์ สวยมาก location จะมีภูเขา ใหญ่มาก ทางหลวงชนบทกาญจนาภิเษก อันนี้ใช่ไหมคะ หรือยังไง
มาขึ้นซ้ายนะ เฮ้ย ขึ้นไหนวะ นี่ตรงนี้ มาชิดซ้ายไปเลยตามความประสงค์
แม่ว่าใส่กลับมาข้างนอก โอ้
โอ้
เราก็นึกว่าเขานั่งรออะไร โอ้น่าสงสารเนาะ
ทางโค้ง
ต้องเกลียดฉันว่าทางนู้นมากกว่านะ
อันนี้ไม่รู้
หลุดมาแล้วล่ะคุณว่า หลุดมาแล้ว
ก็เขียนทางหลวงพิเศษ
เดิมกลับจากเดิม ไหนวะ ยังก็
ไม่รู้อ่ะ
สามมาตั้งนาน สุดท้ายก็คือไปวนรอบเมืองแล้วก็กลับมาสู่ทางเดิมนะคะ ก็คือกลับทางท่าเรืออำเภอท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรีแล้วเราก็จะผ่านท่าม่วงอีก โอเคก็กลับทางนี้แหละ ชาบนี่ค่ะไข่หมึกค่ะเห็นไหมคะไหนเรากินไข่หมึกไหมคะสนใจไข่หมึกไหมคะอะไรอะข้าวแล้วเหรออ๋อสับปะรดน้ำตาลอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเฮียเป็นไงไม่ไหวแล้วเฮียใส่หน้าแล้วอ้าวนะคะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วเอ่ยหนองโพต้องเปลี่ยนคนขับบ้างนะคะไม่ไหวแล้วคนขับ อิ่มอิ่มชาบูค่ะขี้จะแตก สวยมาก ตรงนี้สวยมากเลยอะราชบุรีแล้วนะคะ ผ่านตรงนี้ที่ไรเราก็จะนึกถึงอะไรคะตะบองหลับไปแล้วเหรอเอาผ่านตรงนี้ที่ไรเราจะนึกถึงอะไรเอาน้องเร็ว
น้ำบางแพก็จริง
เออ
ไอ้โอ้
สาวบางแคนี่โก้จริงๆถึงแยกบางแคแล้วนะคะลงบ้านนางแอมด่วนขึ้นสะพานแล้ว ถึงบ้านแล้วค่ะ เห็นไหมอะไรขาวๆ ดอกปีบหอมมากหอมมันในรถเลยอะ